สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาต้นไม้วิเศษนะครับ ต้นไม้นี้มีคุณลักษณะคือเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็กินได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มันคือต้นอะไร ไป ต้นไม้วิเศษ Let's go. แทน นี่นะครับทุกคน ต้นไม้วิเศษ ต้นบักขาม เดี๋ยวเราจะมาเอามะขามไปตำนะครับทุกคน โอ้ เป็นดกมากครับทุกคน นี่แหละครับมะขาม เราจะเอาไปตำส้มกินนะครับ โอ้ ของเปรี้ยวๆ นะครับ ต้นโคตรใหญ่ครับทุกคน แต่ว่ามีอยู่ใกล้ๆ ตามตับก็มีนะครับ เจ้าของเขาไม่อยู่ ขอก่อนแล้วกัน ถ้าเจ้าของเขามาเราคงได้วิ่งอะ <laughs> ขอเด้อ นี่คน มะขาม เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกินนะครับ ไป Let's go.
นี่ครับทุกคน มา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำน้ำพริกจิ้มมะขามอ่อนนะครับ นี่ <laughs> นี่ครับ เราจะมาเก็บพริกกัน โอ้ย พริกสวยมากเลย เมื่อวานนี้แม่ก็มาเก็บนะครับ ต้นพริก ไม่มีพริกแดงเลยอ่ะ อันนี้ก็ได้ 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 นี่สดๆ เลย สดๆ เลยครับ หนาว <laughs> นี่ สดๆ ของแท้นะครับ โอ้ สวยมากเลย อันนี้เป็นอัน ใบอันนั้น ใบขิง โอ้โห ช่วงนี้ปลูกอะไรก็สดชื่นนะครับ เพราะว่าฝนตก ฤดูฝนนะครับ เนี่ย เอาอีก ยังกลัวไม่เผ็ด อีกลูกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ไปเรา กินแบบเสียวๆ มา <laughs> บรรยากาศ นะ ຖືກເຄີຍ ຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ ເຮົາຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ມັນບໍ່ໄດ້ນະ.
ຊິມໄໝ? ແຊບ. พูดแล้วได้ ນີ້ກິນແທ້ມັນຕ້ອງແບບນີ້. ຮູ້ສຶກວ່າແຊບຫຼາຍ. ສຸດຍອດຄັບ ກິນໄດ້ຕະຫຼອດ. ອາກາດດີມາກຕອນນີ້.